แอปหาคู่เนี่ยทำให้เราได้คู่จริงหรือไม่
จริงไหม
เราจะมีคู่เปล่าวะเราจะหาแฟนได้จากที่ไหนนะคะ
จริง วันนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนเราที่ได้แต่งงานกับคนจากแอปนี้ ทริคที่จะทำให้คุณอยากจะปัดและได้คู่
คือเหมือนมันเป็นแอปที่ขึ้นชื่อว่าสำหรับคนที่อยากจะมี relationship
คุยถึงขั้นไหนถึงยอมออกไปเจอ
ไปเจอด้วย
อืมอืมพอไปถึงจริงๆอะคุยอะไรกับเขาอะ
หน้า
ออกไปเจอคนแรกก็คือสามี แล้วก็ลบแอปเลยจ้า
ว้าว ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแอปหาคู่เนี่ยทำให้เราได้คู่จริงหรือไม่
จริงไหม
เราคุยกันว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เราเจอคนใหม่ยากขึ้น cycle ของเรามันก็แคบลงถ้าเราไม่ได้แบบทำงานที่จะต้องไปเจอเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเหมือนตอนเด็กๆอะเราจะมีคู่เปล่าวะเราจะหาแฟนได้จากที่ไหนนะคะคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วยอมรับว่ามันคือการ
อืม จริง อืม
anti นะเหมือนเมื่อก่อนใครเจอแฟนจากแอปเดทอะไรพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนคนจะแบบทำไมมึงต้องเล่นด้วยวะ
อืมอืม
ใช่
แต่เชื่อหรือไม่ว่าปัจจุบันนี้ mindset กูเปลี่ยน
ไม่
มึงเดี๋ยวนี้คนเล่นเยอะ
ไปแบบมาก
มากๆเลยนะ
มาก
มากๆจนกูรู้สึกว่าบางทีเราควรจะเล่นบ้าง
ไม่ได
อารมณ์เลยกู
้
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่ได้
รู้สึกว่าแบบคือหลังๆอะกูอะที่รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นเยอะมากอะเพราะว่าเพื่อนคนนั้นคนนี้ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนได้แฟนหรืออีเวนต์สามีอะ
เขาแต่งงานแล้ว
เออเออเออ
เขา
เขาก็พูด
เขาแต่งงาน
แต่งงาน
กันเลยว่าเจอกันที่นี่ค่ะ
เจอในแอปแล้วพอได้ยินเยอะๆเข้ากูก็รู้สึกว่าหรือว่าจริงๆแล้ว
เราควรจะเป็นคนไปเปิดโลกตรงนั้นบ้างเพราะว่าวันนี้นะคะเราอยู่กับแอป Coffee Meets Bagel ค่ะ
เบเกิล
เราก็เลยอยากจะคุยกันเรื่องนี้และเป็นอะไรที่เราสามคนไม่มีประสบการณ์
ไม่แต่แอปนี้เป็นแอปเดียวที่เพื่อนกูหลาย ๆ คนแต่งงานจากแอปนี้และ
อืม
อ่ะเหมือนกัน
ได้มี serious relationship คือจาก percentage ของแอปเนี้ยเขาจะบอกเลยว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของคนเล่นของแอปนี้นะคะ เป็นคนที่มองหาความสัมพันธ์ระยะยาวจริงๆ
อ่าแบบ
อืมแบบ
และเป็น
จริงจัง
จริงจัง
แบบจริงจังจริง ๆ เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดใครอยากจะลองคุยกับใครสักคนแบบจริง ๆ อ่ะเอ้ยอยากแนะนำอันนี้
อืม
รู้ไหมคะว่าแอปเนี่ยเขามีอัลกอริทึมที่คัดกรองเลยว่าเราเหมาะกับใคร เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนเราที่ได้แต่งงานกับคนจากแอปนี้
ถูกต้อง
อืม
วันนี้จะมาคุยเรื่อง trick and tip
เออว่าเผื่อใครกำลังจะเริ่มเข้ามาตรงนี้ตรงนี้มันแบบน่ากลัวไหมกลัวจะเจอคนที่หลอกเราไหมกลัวไปถึงปุ๊บแล้วไม่รู้จะคุยอะไรกลัวไลฟ์สไตล์ไม่เข้ากัน
ใช่ เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง red flag trick ที่จะทำให้คุณอยากจะปัดและได้คู่
เอาเป็นว่าเราไปเราต้องคุยกับเขาเพราะเราเป็นคนไม่มี
มาเรียกพี่ใหม่กันค่ะ
ชมค่ะ
พี่ดอกเหมือนเปิดตัวแบบดารา
โอเคพี่เนแนะนำ
อ่ะ
แนะนำเพื่อน
ก่อน
อันนี้พี่ใหม่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มานะคะเพราะว่าพวกเราอะไม่มีประสบการณ์ในการเล่น
อ่ะให้มึงเล่าดีกว่า พี่ใหม่ทำอะไรอยู่คะ
ก็ทำงานทั่วไป
เราเข้าไปเราอยากรู้ว่ามุมมองเกี่ยวกับ
ทำงาน
dating app มันเป็นยังไง
เอาจริงๆตอนที่เริ่มเล่นน่ะยังไม่กล้าบอกคนเลยว่าเล่นเพราะตอน
อ่า
ทำไมอะ
นั้นยังอยู่ในเฟสที่แบบอายไม่ค่อยอยากจะบอกใครว่าแบบเล่น ตอนที่เจอแฟนเราก็ยังไม่กล้าบอกคนอื่นเลยว่าเจอแฟนจากแอปนึกออกปะ
อ่
จริงเหรอ
เอ
า
อ
เราใหม่ไปเจอ Coffee Meet Bagel ได้ไง
คือมีเพื่อนแนะนำกันบอกว่าเพื่อนของมันเล่นอยู่แล้วก็เจอผู้ชายที่ดีมากเพราะแอปนี้มันแบบคัดกรองคน คือเหมือนมันเป็นแอปที่ขึ้นชื่อว่าสำหรับคนที่อยากจะมี มี relationship
อืม
จริง ๆ แบบความสัมพันธ์
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช
จริง
่
เนว่านะคนไทยเราอะเริ่มมาเล่นจริงๆอะคือช่วงโควิดเว้ยยุคสามปีที่แล้วที่ open เลย
ใช่
เพราะมันคือยุคที่ชะนีทุกคนไม่ได้ออกจากบ้านค่ะ
หลาย ๆ ครั้งเวลาก่อนที่เราจะมีแฟนอะเราจะรู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย มึงแนะนำเพื่อนให้กูหน่อยดิเนี่ยนึกออก
ใช
ใช่
ปะแล้วทำไมมันถึงอยู่ดีๆก้าวข้ามผ่านกันแบบ
่
มึงแนะนำเพื่อนให้กูหน่อยแล้วไปแบบกูจะไป dating app
ไปอันนั้นเลยเออ
เพราะเรามองรอบตัวเราหมดแล้วว่าถ้าเราจะได้กับใครในระหว่างที่เรารู้จักกันเนี่ย
ใช่อ่ะ
มันก็คงได้ไปแล้วล่ะตอนนี้แล้วมันก็รู้แล้วว่ามันไม่ work มองไปสุดลูกหูลูกตามันก็ไม่มีใครเหลือแล้วมึง
ก็คือลองหาแบบแบบ
ลองหาเพื่อนของ
เออ
กลุ่มใหม่
เพื่อน
ใช
จริงนะแล้วยิ่งคนเราอ่ะพออายุเยอะขึ้นเป็น
่
feel ผู้หญิงที่อ่ะสามสิบขึ้นไป
ๆอ่ะ
แล้วก็เริ่ม comfortable กับตัวเอง เริ่มไม่ได้ bother ที่จะไป hang out กับเพื่อนใหม่ไหมมึง มึงจะเริ่มเหนื่อยแล้วแต่ยิปเป็นตั้งแต่ยี่สิบสองนะที่ไม่ bother อ่ะ
เออไปยียีไม่นับยีไม่นับ
เออ คือถ้ายิปเข้า Coffee Meets Bagel ป่านนี้เป็น queen of
ก็นั่นน่ะดี
ไม่เพราะมันก็ไม่ไปเดทกับใคร มันก็ไม่ไปไหนอะข้างนอกไง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้สมมติว่ากูโสดใช่ไหมแล้วกูสามารถเล่น
เออ
Coffee Meets Bagel ได้กูก็จะระบุไปเลยว่าเป็นคนนอนเร็วแต่ตื่นเช้านะคะอะไรอย่างงี้เป็นคนไม่
อ่า
ถ้ากิน coffee is okay ค่ะ แต่ถ้าค็อกเทล
Coffee is okay แต่ cocktail is no อะไรอย่างเงี้ยกูก็อาจ
เออ skip ไปก่อนเออ
อ๋อ
จะได้อัลกอริทึมมา match ดึงดูดคนที่แบบ no alcohol แล้วก็
ที่นอนหนึ่งทุ่มเหมือนมันไง
เออ
ตื่นตอนเช้า early bird เหมือนกูก็ได้
อ้าวก็จริง
งั้นทีนี้นั่นคือความเห็นของพวกเรากูมองว่ายุคนี้มันเป็นยุคใหม่ ยุค เอ ไอ ยุคเปิดกว้าง แล้วก็ไม่ค่อยมีใครจ้ากันละกูว่าถ้ามึงไม่ได้มีเวลาหรือ <laughs> work from home หรือเป็นนักผู้บริหาร ก็จริงๆ ลองเล่นก็ได้ละแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แม่ง work
เราอยากรู้ว่าเวลาเข้าไปถึงปุ๊บ เราต้องทำยังไงบ้าง ลงโปรไฟล์แล้วคือเราต้องเลือกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แบบตั้งแต่แรก
คือตอนแรกพอเข้าไปในแอปเนี่ยเขาก็จะให้ลงแล้วต้องลงรูปต้องมีรูปไม่มีรูปเขาจะไม่ให้ขึ้นคือเขาจะให้เริ่มตั้งแต่หนึ่งรูปจนถึงสิบรูปแต่ถ้ายิ่งลงเยอะมันก็ยิ่งดี
ต้องลงรูปเออกี่รูปกี่รูป
มึงลงเต็ม
นะ
max ไหม
เต็ม max ค่ะ
ต้องเริ่มจากยังไง
ต้องยังไง
คือหนึ่งรูปที่หน้าที่สวยที่สุดเนี่ยแหละคือฉันต้องไม่แอปเกินต้องไม่แบบ photo
ต้องไม่ผ่าน FaceApp แบบ
เออ
เออต้องไม่
มาก
อย่าปลอมเก
Photoshop เกิน
ๆอ่ะก็
ิน
เป็นรูปที่แบบเห็นหน้าชัดเจนว่าฉันสวยนะจริงๆแล้ว
อ่า
อีกรูปหนึ่งมันก็จะต้องเป็นรูปที่แบบอ่ะรูปเผลอๆอะไรเงี้ยรูปแบบ
casual หน่อย
มุมข้างหน่อยอ่ะ
เออไม่ได้เก๊กอ่ะฉันเผลอ
อ่าอ่
ดูมีความ
ฉันก็
า
ชิลดูมีความชิล
สวยแบบผมชิว
รูปที่หนึ่งตั้งใจกูก็สวยสอง
สวย
ไม่ตั้งใจกูก็สวย
เผลอกูก็สวยรูปที่สามอะคะ
ใช่ รูปที่สามต้องเป็นรูปที่โชว์ activity ที่เราชอบทำ
เป็น
อ่ะ
ใช่อย่างใหม่ไงใหม่ชอบไปเล่นสกีไปเล่นสโนว์บอร์ดใช่ไหมก็จะต้องเป็นรูปที่แบบอ่ะโชว์ฉันอยู่บนเขาหิ้วสกีหิ้วสโนว์บอร์ดนิดนึง
คนมี activity อ่ะ อ่
อ่ะเขาจะได้มีไลฟ์
อ่ะเขาจะได้
า
สไตล์ว่า
รู้ว่าแบบ
ใกล้
อีนี่ไม่ใช่
ไลฟ์สไตล์
เคียงกัน
ผู้หญิงที่นั่งเล่นแอปอยู่บ้าน
อ๋อ
โอเค โอเค
อีกอันนึงเป็นรูปโชว์หุ่น ต้องลงไปที่หุ่น
อ่ะสี่สี่อ่ะ
แบบเดี๋ยวคนเขาไม่รู้ว่าฉันหุ่นดีอะไรเงี้ยก็ต้องโชว์หุ่นแต่ต้องห้ามตั้งใจกันไปต้องไกลๆก็ได้ให้มันโชว์ส่วนเว้าส่วน
เอ อ
อ๋อไม่
โค้งนิดนึง
อ๋อไม่อยากไม่ได้อยากโชว์เกิน
เออไม่ได้แบบโหมานั่งบีบอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้
อ่ะเข้าใจไม่งั้นจะดูอาจจะดู hard sell เกิน
มันจะดู
อาจดู hard
ไป
hard sell
sell เกิน
เขาไม่มีการบล็อกเหรอว่า
ไปแล้วก็
เออ ห้ามโปนะ ห้ามบิกินี่
อ๋อค่ะห้ามนูดเขาบอกแล้วว่าห้ามนูด
อ๋อเหรออ๋อ
อาจจะต้องแบบนิดหน่อย
เออมัน
ปิดจุกได้
นิดหน่อย
ก็ต้องปิดในส่วนที่ควรสงวนอะไร
อ่
เออเออ
อย่างเงี้ย
า
ใช่ใช่
อ่ะสี่แล้วนะห้า
รูปที่ห้าจะต้องเป็นรูปเพื่อนแก๊งสาวเพื่อโชว์ว่าฉันก็มีเพื่อน
ความ อ่า นี่ไลฟ์สไตล์กับ
ชีวิตฉันไม่ได้เหงา ฉันออกไปดื่มไป
ปาร์ตี้ได้เออ
drink กับเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าถ้าไม่เจอใครก็ไม่เป็นไรนะเพราะมีเพื่อน
อืมใช
มีเพื่อน
่
เออไม่ใช่เป็นคนแปลกๆ
หกรูปที่หกเนี่ย เป็นรูปที่แต่งตัวออกงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเต็ม
จัดเต็ม
อ๋อแบบเป็นงานเป็นการ official อย่างเงี้ยเหรอ
คะแนน เออสมมุติแบบไปงานแต่งอะไรเงี้ยทำผมแต่งหน้า
เพื่อให้รู้ว่าเราสามารถเข้าสังคมได้
ถ้า maximum สวยเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
maximum สวยของเรา
สวย
มึงมันคิดมาแล้วจริงๆ
ไอเออ
อย่างภาพที่หกอ่ะ
ใช่อันนี้ plan มาแล้วหมดเลย
เขาคิดมาแล้วนะว่าเขาเห็นเป็นภาพเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงมาตั้งแต่แรกใช่ปะพาเขาไปเล่นสกีเสร็จออกเขามีเพื่อนเขาเป็นประมาณนี้เสร็จแล้ว
ใช่
เออ
ถ้าโอเคกับแก๊งเพื่อนเขาอ่ะพาเขาออกงานยังได้
เออ เพราะว่าเขาก็จะมีความเป็นประมาณนี้
เอ
อ๋
เออ
อ
อ
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก็คือลงรูปที่คิดว่าตัวเองสวยไปแล้วอ่ะถ้าเราชอบหมาเราก็โชว์เล่นกับ
แล้วแต่
อ่ะ
อ่
หมาน
อ่าฉันฉันช
าโชว์
ะ
อบหมารัก
โชว์
อย่างแบบฉัน
สัตว์นะ
โชว์ความชอบเพื่อให้เขาคุยด้วย
ชอบกิน street food ฉันก็จะโชว์ว่าเออแดกนะ street food
street food ตอนคุยโทรศัพท์กันตอนที่ลองเมาส์กันบางทีถ้ามึงเป็นผู้หญิงที่เยอะว่าเวลาขึ้นเครื่องต้องนั่ง business อะมึงก็สมควรนั่งด้วยเพราะว่าจะได้
มึงก็ควรโชว์
hint เขาไปเลยว่าถ้า you travel ด้วยกันอะขอนั่ง
กูนั่งบีซี
busy นะแต่ถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรจะได้ปัดหนีไป
เอ
อ๋อ
ก่อนงั้นโปรไฟล์กูคือนั่งมอไซค์ซ้อนนักมวย
อ
แล้วก็อะไรอีก
กินหมูย่างไก่ย่างอยู่แถวหน้าซอย
ก่อน create โปรไฟล์ถามผัวก่อนด้วย
เออ
อ๋อ
สมมุติสมมุติ
นอกจากรูปภาพมันต้องมีการเขียนลิงก์ bio ใดๆปะ
ใช่ ยิ่งเขียนเยอะยิ่งดี เพราะว่าเหมือนตามที่อ่านมาตอนก่อนที่จะสมัครนี่ก็คือไปนั่งอ่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะว่า research เหรอ research เหรอ
research แอปก่อนด้วยว่าแอปนี้มัน legit หรือเปล่าคนมาเล่นห่วยหรือดีแค่ไหนอะไรเงี้ย นี่อ่านย้อนไปถึง founder เลยนะ
เราลืมชื่อเขาอะ
เขาชื่ออะไร
Founder เขาชื่ออะไร
มึงรู้มึงรู้ด้วยใช่ไหมเขามาจากซานฟรานซิสโก
จำไม่ได้แต่เขาเป็นแบบเอ บี ซี มาจากซานฟรานนี่แหละ เป็น American born Chinese ที่อยู่ในซานฟรานแล้วเขาก็แบบอยากจะสร้าง
Born Chinese อ่า
ecosystem ที่แบบ healthy dating environment อะไรเงี้ย ก็ไปอ่านมาเขาบอกว่าเนี่ยจะ promote healthy relationship ให้คนดีๆ เจอกับคนดีๆ ไม่ fast pace เกินไป ไม่ใช่
อืม
หยาบฉวยเขาเรียกอะไรนะ
เออฉาบฉวย
ไม่ช่วยฉาบฉวย
ฉาบฉวย
ฉาบฉวย
เออเอออยู่อยู่เหมาะเป็น brand am ของของอันนี้เหมือนกันนะ
ก็เนี่ยเขาอะชิปเงิน
นี่เชียร์ให้คนสมัครแล้วก็ได้ผัวได้แฟนมาเยอะมาก
พอเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่น
จริงเหรอ
ใช่
ใส่โค้ดใหม่ยี่สิบลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกนี่จะเข้าส่งอีเมลไปแล้วว่าฉันแต่งงานจากผัวที่ได้จากแอปนี้ เผื่อเขาจะสปอนเซอร์งานแต่ง
เขียน bio อ่ะ มันต้องเขียนยังไงตอนจากที่เราไป research มา
คืออ่ะก่อนที่จะเขียนเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกก่อน เหมือนเขาจะมีแบบ multiple choice ให้เราเลือกว่า
อ่าอ่า
เรียนจบอะไร อายุเท่าไหร่
ชอบอะไร
ชอบอะไร ชอบทำอะไรชอบกินอะไรคือไปคลิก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 เลือก
อันนี้คือคลิกใช่ปะคลิก คือบอกเพราะว่าเผื่อสำหรับคนที่เขียนลิงก์ความไม่
ขี้เกียจ
ไม่
เก่ง
เออ คนขี้เกียจอะไรก็จะคลิก
เป็นเขาก็จะเหมือนแบบช่วยเรา
กองมาให้นิดนึง
คลิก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 แล้วก็แบบไม่ต้อง essay แต่ถ้ามี
เราไม่ต้อง essay ถูกไหม
essay มันก็คงดีกว่า เพราะว่าจากการที่ไปทำ research มา เขาบอกว่า อัลกอริทึมเนี่ยมันจะจับคำใน description ของเราเพื่อที่จะเอาไป match กับผู้ที่สมควรเหมาะเหมาะเหมาะ
กับ อ๋อ potential ของเร
โอ
กับเราอะไรอย่างนี้
า แสดง้ว่ายิ่งลงละเอียดยิ่งด
ยิ่งลงละเอียดยิ่งด
ี
กูอยากีรู้ว่าการเขียนเรียงความบางทีมันยาวไปใน bio มันทำให้ดูมันเหยหรือมันดีกับเรากันแน่
บางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบยาวเหยียดเขียนเป็น story lifelong มา
มึงจำได้ว่ามึงเขียนว่าอะไรขอ example หน่อย
จำได้ว่าเขียนแค่สามประโยค I like guys who get memes แล้วก็จำได้เขียนแค่แบบ
โอ้ยน่ารัก
I love laughing Without reasons หรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ยคือแบบเขียน
อ่าฮะ
อ่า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 
แบบสามสี่คำเพราะว่าเราเลือกไปเยอะแล้วไงก่อนหน้านั้น
อ๋อไอ้ข้าง
อ่
อืม
บนนั้นมันให้ติ๊กเยอะ
า
ใช
มากแล้
่
เรา
ว
อ่ะโทษ
อยากถามข้อเนี้ยเพราะว่าเหมือน Coffee Meets Bagel อะเขาบอกมาว่าเขาจะมีเหมือนฟีเจอร์อะไรพิเศษที่มันเรียกว่าแบบแบบพร้อมหรืออะไรสักอย่างปะคืออันนี้ปะ
อ๋อใช่มี prompt มี prompt มันจะมีนอกจาก
เออคืออะไรอ่ะ
description ของตัวเองก็คือมันจะเป็น prompt เนี่ยแหละว่าแบบถ้า you match กับอีกคนนึงเขาจะ automatically send prompt อันเนี้ยไปให้เขา
อ่ะ
เป็น greeting greeting
เหมือนเป็น greeting อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพก
เออ
เออเออเหมือนเวฟ
เหมือนแบบ
เฮ
ใดๆ
เออ
เวฟ
อะไรอย่างงี้อย่าง
เออใด
prompt คนบางคนก็จะชอบเขียนประมาณว่าแบบ I like drinking wine with food
ๆเป็น message ที่เรา
ประโยคเหรอ
ที่เรา
สร้าง
ที่เราจะสร้าง
ตั้งเอาไว้
ขึ้นมาทีนี้สมมติว่า
ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งให้เขา
มันเป็นอย่างนี้บีสมมติว่าเราชอบแล้วเราก็ไปกดเนะแล้วเนะก็ชอบไปเนะก็กดบังเอิญว่าเราตั้งไว้ว่าถ้าเขา
อืม
match กับเราข้อความเนี้ยจะส่งไปหาเนะ
อ่า ใช
เอออะไรประมาณนี้
เออเข้าใจ่ป่ะ
หรือกูอาจจะ
นี่ตามที่เข้าใจนะตามที่เข้าใจ
หรือกูเขียนแบบเออเออ you found me ก็ได้
ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือน
ได้อะไรก็ได้
เออ
ไม่ได้ที่ฟาร์มมันจะ
กัน
เออเออ
ได้ไปไหน แล้วก็บอกนะคะว่าตอนนี้ใหม่เขาแต่งงานแล้วนะคะก่อนที่เราจะมาเจอกับสามีปัจจุบันเนี่ยเราเจอคนมาจากในนั้นหลายคนไหม
อืม
เอาจริงๆถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเรื่องแอปเนี่ยเพราะว่ามีคุยประมาณ สองสาม คนแต่ไม่เคยออกไปเจอเลยเพราะรู้สึกแบบ
อืม
off off รู้สึกว่าเพี้ยนๆ
อืมอืม
อ่า
ออกไปเจอคนแรกก็คือสามีแล้วก็ลบแอปเลยจ้า
เฮ้ย
ว้าวพูดถึงเจอคน ก่อนที่มันมี off off เราจะดู
off off เนี่ยเออ
red flags แบบไหนวะ
บางคนมันแค่คุยไปแล้วไม่คลิกหรือว่าคุยไปแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมขอรูปกูบ่อยจังเอารูปกูไปทำอะไร
มีคลิก
เฮ้ยมีขอรูปด้วยเห
จริงเหรอ
อะไรแบบขอดูรูปเพิ่มหน่อย
รอ อันนี้ก็คือเรารู้ด้วยตัวเองแหละว่าคนนี้น่าจะ
เออ
เออ
ไม่ใช่ type ของเรา
ในว่าหนึ่งใน red flags ที่ผู้หญิงทุกคนต้องมีคือสัญชาตญาณของตัวเราเอง
ใช่
มึงต้องใช้ gut feeling ของมึงด้วยหนึ่งถ้ามันเอ๊ะ
ถ้ามันเอะปุ๊บอะ เออเราก็ไม่ต้องไปเกรงใจก็ลบแม่ง
อ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่งอันนี้เพื่อนกูเจอมาเหมือนเขาเอามาคุยกันมึงคนนี้แบบบัตรมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ก็เป็นสายเล่นเล่นแอปเหมือนกันนะก็บอกมึงคนนี้ปลอมชัวร์
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ปลอมเยอะมาก
ปลอมแปลว่าอะไรหรอ
มันจะเป็น romance scam
หมายถึงแบบเป็น account account ปลอม
อ๋
เพื่ออะไร
อ่ะ
อ
อ่ะ
อ่ะส่วนใหญ่เป็นคนจีนเลยนะคนจีนมันจะชอบเข้าไปใน dating app แบบเนี้ยแล้วก็จะทำตัวเป็นเหมือนกับว่าฉันมาหารักแท้
อ่ะ
อ่ะ
ส่งรูปวิดีโอคอลด้วย
เออแปดแปดแปดอะไรอย่างเงี้ย วิดีโอคอลด้วยหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้ เอ ไอ จีนคือโหดร้ายมากคือมันฉลาดขั้นสุดคือวิดีโอคอลเป็นตัวเป็นตนปากพูดเป็นภาษาอังกฤษได้
เป็นหน้าเป็นขยับ
เออเออ
เลยแล้วก็จะเป็น romance scam เหมือนกับว่าฉันชอบคุณฉันอยากจะมาหาคุณแล้วเดี๋ยวแม่งก็จะมีปัญหาแล้วอยู่สนามบินแล้วแต่ลืมเอากระเป๋าตังมาโอน
เออ
ใช่
เออ
ตังให้
มันเป็นแบบนั้น
ช่วยอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
ใช่เหมือนแบบขอเงิน
ช่วยเติมเงินให้หน่อยโทรศัพท์ตังหมดไม่มีตังค์
อะไรที่ดูรวยไปแล้วก็ภาพดูเป็น professional camera
ใช่ ใช่
กูคือปลอม
เนี่ยแหละที่เพื่อนกูเจอที่เขาบอกอันนี้ปลอมแน่ๆมันดูเป๊ะมันดูมึงหลุดออกมาจากเอลเมนหรือเปล่าอ่ะมึงเข้าใจป่ะเหมือนแบบมึงดูดีเกินไปแล้วมึงมาจีบอะไรกู
เออ ภาพแบบงงๆเหมือนมึงหลุดจาก magazine อ่ะปลอม
เออ
มึงต้องเอะนิดนึงเช็คเพิ่มว่าเอ๊ะเขาปลอมไหมหรือยังไง
อ่ะ red flag ข้อสามอะคะ
ถ้ามีรูปรูปเดียวเนี่ย
อ๋อเหรอ
ถ้ามีรูปรูปเดียวเพราะอะไรหรอเพราะอะไรหรอ
ใช่ถ้ามีรูปรูปเดียวอ่ะสมมุติเราเป็นผู้ชายแล้วเราลงแค่รูปเดียวอ่ะหนึ่งมึงขี้เกียจมึงกะมายิ้มสอง
ใครเขาลงรูปเดียวกันวะ
อ่ะโอเคโอเค
คือ
โอเค get get
สองคือทั้งชีวิตนี้มึงมีรูปที่ดีที่สุดแค่หนึ่ง
หนึ่ง
หรอใช้ effort หน่อยไหมอะ
เออเออ
อ่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คู่มึงอย่าลงรูปเดียวค่ะ
โปรไฟล์สำคัญการ
อย่างน้อยเขียนประโยคนึงก็ยังไม่ตาย
มันโชว์ความว่าเออ
เออ
you put an effort ลงไปนะอ่ะ red flag สี่
ถ้าเกิดว่าผู้ชายอ่ะมันลงรูปกลุ่มแล้วให้เรา
ทุกรูป
หวั่นไหวว่าแบบมึงคือคนไหนวะ อันเนี้ย
<laughs>
red flag มากเพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นคนที่น่าเกลียดที่สุดในรูปกลุ่มนั้น
มีด้วยเหรอคนที่ลงแต่รูปกลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ไม่
มัน
มี
กลุ่มอะ
มีแล้วเราก็จะมานั่งเอว่าไอ้เฮียมันคือคนไหนวะ
แล้วเราก็จะเดาแล้วเราก็จะเดาไม่ถูกสงสัยจะคนนี้แต่พอเจอตัวจริงอ้าวอีเหี้ยสรุปเป็นไอ้นั่นอยู่อะ
มันคืออีคนข้างหลังที่ใส่ลายสก๊อตอีเหี้ย
อยากถามทริคนี้คุยถึงขั้นไหนถึงยอมออกไปเจอ
ไปเจอด้วย
อืมอืมอืม
หน้า
จริงๆไม่ต้องคุยเยอะเพราะว่าใหม่เป็นคนคิดว่าเจอตัวจริงอ่ะดีกว่า
รู้ดีกว่าเออ
อ
เออดีกว่าคุยออนไลน์เพราะคุยออนไลน์เหมือนใครคุยก็ได้ไปเจอดีกว่าก็คือถ้าสมมติคุยแล้วดูว่าอ๋อไม่ใช่คนบ้านัดออกไปเจอเลยแต่จะต้องนัดออกไปเจอในที่ที่
ืม
อ่ะอันนี้
เราคุ้นชิน
เรารู้สึกว่า
ใน
ต้อง
เป็นที่ของ
ปลอดภัย
มีเพื่อน
เรา
โซนของเราอะไรเงี้ย
ไหม ต้องมีเพื่อนไหม
เอาจริงโตป่านนี้แล้วมึง
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้องมีเพื่อน
เออ
บอกใครก่อน
บอกเพื่อนหน่อยก็ได้ว่าวันนี้จะไปเจออีนี่ที่นี่ที่นี่นะก็คือตามภาษาชนีเมานึกออกไหมแต่ว่าก็ไม่จำเป็น
อ่า
อ่า
ต้องกลัวเพราะว่าถ้าสมมติเรานัดเจอในที่ที่สาธารณะ
อืม
เออ
ไม่ใช่แบบเราอยู่สยามไปนะเจอแม่งเลียบด่วนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันแบบไปในโซนของคนอื่นเราต้องอยู่ในโซนของเรา
อ๋อ อ่า
ของที่เราสบายใจ
ที่เราปะที่เราปลอดภัยที่เราคุ้นชิน
ชินชิน
อ่ะอย่างสามีเนี่ยคุยในแอปนานแค่ไหนก่อนเจอตัวจริง
อะไร สองวัน
เออเลิศ
สองวันเพราะมันหล่อ
เฮ้ย
เลิศ
มากฉันต้องปิดคดีก่อน
อีกอย่างหนึ่งอะที่เวลาแม่เราแนะนำเลยว่าเวลาจะไปเจอใครคนใหม่นะอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือต้องไม่ขึ้นรถไปกับเขาเวลาไปเจอ
ใช่
อืม
อ๋อเหรอ
อะก็คือไปเจอกันที่นู่นเลย
ใช่
อ่ะจริงจริง
เพราะว่าการขึ้นรถไปกับเขามันจะเป็นอะไรที่เขาทำอะไรเราก็ได้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่เผื่อเผื่อไว้สำหรับใครที่อยากไปเจอใหม่
อ๋อ เพื่อนกูมีแหล่งนัดประจำปัดมากี่คนนัดเจอที่เดียวเลยรถไฟฟ้า
คือ
หมู
<laughs> คนเยอะดีพลุกพล่านดี
ต้องเจอคนที่เยอะๆพลุกพล่านมี
โอ้
เออ
security
ใช่
รองรับ
สมมติถ้ากูแบบโอ้ว้าวหน้ามันไม่ได้แบบที่เราคิดไว้เลย thank you ที่มาเจอนะเดี๋ยวคราวหน้านัดกันใหม่
มึงกล้าเหรอกูไม่กล้านะเกรงใจสงสาร
อ๋อกูกล้าเพราะกูเคยทำมาแล้วกับผู้ชายที่เคยเจอ
เอาจริงๆมึงกี่ขวบแล้วมึงไปเกรงใจคนที่ไม่รู้จักเราไม่ได้เลี้ยงมันมาแต่อ้อนแต่ออกคือถ้าสมมุติเราไม่ชอบเราไม่อยากได้มึงโฆษณาผิดเนี่ยโฆษณาเกินจริงเออ
เออ เห็นไหม มึงไม่เหมือน
อ่ะมึงจะพูดยังไงถ้าเจอปึ๊กแล้วเอ้ยเฮียไม่ตรง
มึงไม่เหมือนอะ เอาจริงๆถ้าสมมุติเราเห็นมันแต่ระยะไกลแล้วบอกอ๋อมึงคืออีนี่เหรอกูเลี้ยวซ้ายกลับบ้านเลย
อ๋อไม่ต้องเสียหายก็ได้เนาะ
เออไม่ต้องเสียหายก็ได้แล้วก็ไลน์ไปบอกมันบอกโอ้ sorry นะขี้แตก
จริงๆโลกนี้มันโหดร้ายเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วครั้งแรกที่เจอแฟนอะมีความรู้สึกไหมว่าเขาคุยอยู่กับกี่คนนะในแอปนี้อะไรอย่างเงี้ยมีมีเอะปะ
เออมีมีเออมี มีมีการหวาดผวาไหมเออ
มีมีเอมีเอเราก็ถามเขาตั้งแต่เดทแรกเลยว่าแบบเออแล้วนี่อยู่เล่นแอปมานานหรือยัง
อ่
เออ
แล้วอยู่เล่นแอปนี้เออไปถึงไหนต่อไหนชอบแอปไหนมากที่สุดก็คือคุยขำไปก็คือเราไปอ่ะเรารู้แล้วว่า
า
you จะมาจีบ I I มานี่คือ
อ่า
I มาอ่อย you คือ intention มันค่อนข้างชัดเจนเพราะ
มันชัดมันชัดเออ
อืมว่าเราอยากได้
ฉะนั้นเราก็จะเซตตั้งแต่แรกเลยเราไม่ต้องมานั่ง question แล้วไงว่าแบบเอ๊ะจีบหรือไม่จีบเป็นเพื่อนหรือว่าจะจีบหรืออะไรอย่างนี้อันนี้มันชัดเจนแล้วว่าคือเราจะมาจีบกันนะเพราะ
จีบอืม
อืม
ฉะนั้นเราก็มาบอกเลยบอกว่าแบบเออแล้ว you จะเล่นแอปต่อไหม you จะแบบคุยกับคนอื่นไหมพอเขาบอก
ถามได้เลยเหรอเดทแรก
ขี้เกียจเสียเวลาไงตอนนั้นอะโอ้
ลด
เออจริง
เออลด
แบบเอายังไงเราแบบทีละคนดีไหมเพราะว่าไอก็ไม่อยากจะแบบสั ไปสับมานึกออกไหม
อยู่ก็พูดเลยเหรอ
ก็พูดไปเลยเขาก็บอกว่าเออก็โอเคทำแบบนั้นก็ได้
มึงปิดคดีได้ดีมาก
ใช่เพราะไม่งั้นมันก็เสียเวลาเราเราจะต้องมานั่ง
เนาะ
worry อีกว่าอืมจะไปสเปะสปะที่ไหนมาแล้วอะไรจะมาเหลือที่ฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อยากรู้ใน
อ๋อ
detail นิดนึงเชื่อว่าหลายคนน่ะที่อยากลองมาเล่น dating app ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าพอไปถึงจริงๆอ่ะคุยอะไรกับเขาอะ
คือทักไปก็ hi
บางคนทำงาน How are you แล้วก็จะคอมเมนต์เรื่องรูปที่เราเห็นเหมือนกันว่าแบบเอ้ยรูปนั้นอยู่ไปไหนมารูปนี้อยู่ไปไหนมา
อ่
ก็หาเรื่องจาก
อะไรอย่างเงี้ยเอาก็หาเรื่อง
หาเรื่องจากอะไร
า
จากแบบร
ที่มองเห็นูก่อนนี้
ป หรือสมมุติในโปรไฟล์เขาบอกว่าเขาชอบ traveling เราก็จะแบบอยู่ไปไหนมาบ้าง
อ่
อ่า
อะไรอย่างงี้ก็คือ
า
มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกัน
เราจะ tie in ไปจากสิ่งที่มึงอะลงไว้ในโปรไฟล์เนี่ยแหละ
ไหม
Tie in
tie in ไปก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยต่อยอดไปซึ่งมันไม่ยากหรอกสมัยนี้
จริงจริงจริง ต้องเป็นชะนีช่างสังเกตนะเขาถ่ายรูปกลับมาก็
อืม
your dog's very cute what his
เออชื่อ
เออ
name
อะไรกูมีเรื่องจะสารภาพกูแอบไปโหลดแอปเพื่อศึกษาว่า
เออ
เอ๊ะ มันอะไรยังไง เพราะว่ากูอ่านมาว่าแบบเฮ้ยเขาค่อนข้างถามละเอียด กูแอบชอบเพราะมันถามละเอียดจริง
อ่านี่คือหน้าฟีเจอร์แรกค่ะตึ้ง
ๆอ่ะมันก็จะประมาณนี้อ่ะกรอกชื่อกรอกอะไรไปกูก็กรอกชื่อจริงกูเลย
ขึ้นมาอย่างนี้ เออ
เพราะว่ากูไม่อยากดูเป็นคนที่ดูปลอม
don't นะคะ สิ่งที่อย่าทำเด็ดขาดคือมึงปลอมเป็นคนอื่น
เออ
หรือใช้รูปโปรไฟล์คนอื่น
เออ
เราจะกลายเป็น scammer ขึ้นมาทันที
แต่ว่ากูอะยังไม่ถึงจุดลงรูปนะ เขาก็จะแบบอ่ะเลือกเพศของคุณ เสร็จปุ๊บเลือกเพศที่คุณสนใจ แล้วมันไม่ได้มีแค่ผู้ชายผู้หญิงนะมึง มันเยอะมากอะมันมีเป็นสิบเพศให้มึงเลือกอะจนบางอันกูแบบนี่เพศอะไรนี้
กูนึกได้ไอยิปตอนสมัครแอปออกเลยหน้ามันต้องเออแบบ แล้วถ้าผัวมาเดินผ่านนะ
ดี
เชื่อไหมไอยิปอะนั่งท่า butterfly แล้วก็เล่นแล้วสักพัก hey you know I just download ชัวร์
กูบอกผัวกูแล้ว
แล้วก็ชอบกูรู้ you know what ใช่ปะ
กูบอกผัวกูแล้วแล้วแบบเพราะผัวกูถามว่ากูนั่งทำอะไรแบบ
แล้วอมยิ้ม
อมยิ้มแล้วกูก็บอกอ๋อพอดีแบบไปดาวน์โหลดมาเพื่อการศึกษา มีให้เลือกว่าแบบ interested in men หรือ women หรือแบบ both หรือมี
อืม
incline ไปทางไหนมากกว่า
อ๋อเหรอ
อ่
อะไรอย่างนี้
ละเอียด
า
ด้วยละเอียดละเอียดมาก
เลย มันมีเพื่อนในคนหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือเป็น solo traveler อะแบบ
อืม
มึงสามารถใช้แอปพวกเนี้ยหาเพื่อนได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าบางทีมันไปลงเมืองนั้นเมืองนี้เมกาที่มันไม่รู้จักเลย
อ่า
แม่งโพสต์ในแอป แล้วก็ไอ
เออ
จี ด้วยว่าแบบ is anyone interested to take me out เป็นผู้หญิงก็ได้ แล้วมันได้เพื่อนจริงๆ
เออดี
อืมก็แปลว่า
อ๋อใช่
ว่ะ
จะได้เพื่อน
เพราะว่ามันมีฟังก์ชัน make friends อย่างเดียวก็มีนะ กับมีข้อหนึ่งกูงงมากว่าเป็น choice ทำไม I don't know
มีก็คือ
มีเหมือนแบบคนยังไม่รู้อะ
เผื่อคนหลงมา
คนยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วกูต้องการอะไรอะก็คือแบบถ้ายังลังเลอยู่ก็กด I don't know ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอื
อ่าโอเค
ม
Coffee Meets Bagel นะคะ สิ่งที่เขา special มาก ๆ เลย คือเขา limit เพราะเขาไม่อยากให้ you คุยพร่ำเพรื่อเว้ย ไหนมันเป็น
เออใช่
คือยังไงอ่ะ
ยังไง
อ่ะสมมุติวันเนี้ยเขาจะส่งมาให้เราวันละห้าหรือวันละสิบแล้วในสิบคนเนี้ยเราอ่ะต้องค่อนข้างที่จะตั้งใจดูตั้งใจเลือกหน่อยเพราะว่า
อะ
เออ
ถ้าสมมุติเรากดไลค์ไปแล้วเนี่ยเราจะเสียถั่วไป
ถั่วกาแฟเหรอ
ถั่วกาแฟใช่มันเหมือนเป็น currency เป็นเงินในนั้น
อ่า
ทุกๆวันอ่ะเราจะได้เงินประมาณยี่สิบเม็ดถั่ว
อ๋อ อ่ะ
เออเป็นเป็นเป็น
แต่ฟรีเห
เออ
coffee เป็น
รอ
อ่ะ
เป็น
coffee เออ
อ่ะ
ฟรีเพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบเม็ดถั่วเนี่ยจะใช้จ่ายยังไงอ่ะก็ต้องคิดดีๆ
ยังไง
manage
การให้หัวใจเขาคือให้เม็ดกาแฟเขาถูกปะ
คือให้เม็ดกาแฟเขาใช่เพราะฉะนั้นในสิบคนเนี้ยคือเรา
อ๋อ
เรา
เลื่อนไปแล้วเราเลื่อนกลับมามันได้นะใช่อันเนี้ย
เอาสมมติว่าแบบเราอยากให้ถั่วคนที่หนึ่งเฮ้ยขอดูคนที่สองก่อนถั่วคนที่สองนะนะ
ใช่เราต้องดูเราต้องดูเราต้องเลือกใช
ไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกว่าอะดูที่สองโอ้คนที่หนึ่งไม่เอาละก็เราจะได้ไม่ต้องเสียถั่วไปฟรี
่ อืม ใช่เราจะได้ไม่ต้องเเสียถั่วไปฟรีๆ แล้วก็การที่เราส่งถั่วให้คนคนนั้นน่ะ
เออ
ไม่ได้แปลว่าเขาจะได้รับถั่ววันนี้นะ เขาอาจจะได้รับวันอื่น หรืออีก สองสามวัน หรืออีก สามสี่ วันอะไรเงี้ย
มีการรอคอย
ใช่ เพราะอันนี้คือเวอร์ชันฟรี
อ๋อแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเวอร์ชันไม่ฟรี
เวอร์ชันไม่ฟรีส่งปุ๊บมันได้เลย มันรู้เลยเราไลค์เขาวันนี้
ถามจริงของมึงเล่นแบบฟรีหรือไม่ฟรี
เอาจริงๆ ทุกอย่างคือการลงทุน
เออแต่
การลงทุนมีความเสี่ยง
ขอโทษนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ได้อยู่ใน brief เลย ลูกค้าไม่ได้จะบอกเลยว่าต้องพูดถึงประเด็นจ่ายเงิน แต่อันนี้คือเลือก
อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัว
ส่วนตัว
ว่าเอ้ยเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบบ supply demand มันเป็นยังไง
invest invest อ่
เราเห็นแล้วว่า
เออ
า
แบบอ่า supply มันมาเยอะอย่างนี้ demand มันก็ต้อง meet
เออเราก็ต้องซื้อกาแฟเพิ่มกัน
กูอยากรู้ว่าพี่ใหม่เดทกับแฟนมากี่เดือนก่อนแต่งงานคะ หรือกี่ปี
เดทกันไม่ถึงปีก็ขอละ
เลิศมาก
เออ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะมันติดโควิด พอติดโควิดก็เลยอยู่ด้วยกันแบบสามสี่
อ๋อก็เลยอยู่ยาว
ยาว
เดือนยาวเลย
เลย
สามสี่เดือน
เพราะว่าเรากลับมาจากต่างประเทศเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเชื้อหรือเปล่าไม่อยากกลับบ้านเดี๋ยวพ่อแม่ติด
พออยู่สามสี่เดือนก็
อืม
ใช่พอสามสี่เดือนมันก็เลยแบบเหมือนเป็นจุด
เลยรู้ว่าอยู่กัน ด้วยกันได้
make or break นึกออกไหมว่าถ้ามันจะจบมันก็ต้องจบตรงนี้แหละ แต่มันเสือกไม่จบ <laughs> มันเสือกด
ไม่จบ
ไป
ี
แต่งเลย
ต่อ มันเลยรู้เลยว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันได้แล้ว
ดีขึ้นไปเลยมันเลยรู้แล้วว่าแบบเออมันอยู่ด้วยกันได้ว่ะ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเห็นหน้ากัน you and me me and you แค่เนี้ย
แล้วผู้ชายพูดขึ้นมาก่อนเหรอ
ไอ้ topic แต่งงานน่ะมันไม่ได้พูดขึ้นมาแบบเป๊ะๆมันแค่พูดขึ้นมาว่าถ้าแต่งงานไปอยากจะมีลูกหรือเปล่า
ใครพูด
อ่า
หมายถึงว่าในอนาคตอยากจะมีลูกหรือเปล่า
เหมือนเขาเริ่ม
ใคร
อะไรเงี้ย
พูดถึง
ถาม
เออเหมือนเขาพูดถึงอนาคต
อนาคตไกลๆกันเกริ่นไว
อุ๊ย
ไกลๆอะไร
้
เฮ้ย
เราก็แบบรู้แล้วมึงอยากมีลูกกูก็ say yes ไปเลยว่าอยากมีลูก
แต่ตอนนี้นะคะ congrats ค่ะ พี่ใหม่กำลังจะย้ายประเทศนะคะ จากหนุ่มที่เจอที่ Coffee Meets Bagel
ไปอยู่ฝรั่งเศสถ้าเกิดว่าอยากให้พูดถึงคนที่ยังไม่ได้เปิดใจเริ่มเล่น
นี่
dating app
เออเออ
อยากบอกอะไรเขา
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกเหมือนกับว่าทุกคนอาจจะมีความกลัวว่าเอ้ยอายชาวบ้านหรือว่ากลัวจะเจอผู้ชายที่ไม่ดีใช่ไหมคือถ้าเรามีสติอ่ะมันก็เลือกได้เราก็เลือก
เออ
คุยดี
จริงๆมันเป็นการเปิดโอกาสแหละอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เราจะออกไปเจอ
อืม
ดี
เพื่อนของเพื่อนเราจะออกไปเรียนคอร์สได้มากแค่ไหนกันเชียว
เรียนคอร์สเหนื่อย
จริงจริงจริง
เรียนคอร์สไม่ถูกนะเรียนคอร์ส
มาก
ถูก
แพงนะ
ถูกป่ะเพราะทุกคนจะชอบแบบเอ้ยอยากมีแฟนทำไงดีทำไงจะเจอเพื่อนใหม่ๆทำไงจะเจอกลุ่มคนใหม่ๆมันค่อนข้างยากนะและอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างกรองมาให้เราแล้วเจอคนที่อยู่ในความชอบแบบเดียวกันอะไรแบบนี้
อ่ะจริง อันนี้ดี
แล้วถ้าเกิดว่าคบกันหรือว่าเอ้ยเจอกันแล้วไม่ได้ชอบก็ได้เพื่อนใหม่อาจจะเจอเพื่อนที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกันก็ได้นะคะ
อืม
อย่างนั้นกูก็เอาไว้เล่นหาเพื่อนได้นะสิเผื่อกูจะได้มีเพื่อน
กูไม่อยากให้มึงมีเพื่อน
ถามพวกถาม
ใหม่
แล้ว
พวกก่อนไหม
วันนี้สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมาก
ยาวมาก
thank you
กูชอบมาก หวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครมีประสบการณ์ที่ประสบความสำเร็จ คอมเมนต์กันมาอวยได้ หรือว่าถ้าใครเจอ red flag อะไรแปลกๆ ที่แบบโอ้โห
เออ
มีแค่กูเนี่ยแหละเจอแบบนี้ก็คอม
เหมือน
เตือนเตือน
เมนต์มาเหมือนกัน
พี่คะถ้าเจอแบบนี้รีบถอนตัวเลย
เลยนะ
thank you ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
thank you สนุกมาก
มี bye bye ไปแล้ว
Bye.